ต้อนรับทุกท่านกลับเข้ามาสู่ช่วงถามมือเก๋ากับ Mister Messenger View นะคะ ซึ่งต่อจากนี้ทุกๆวันพุธแบบนี้ค่ะ ก็จะมาเจอกันได้นะคะ กับเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่มีเสียงเรียกร้องกันหนาหูเหลือเกินว่าอยากจะฟังเขาเนี่ยมาย่อยโลกทั้งใบ ให้เราเข้าใจในเรื่องของการจัดกลยุทธ์การลงทุนแบบง่ายๆกันอีกครั้งหนึ่งอยู่กับทีน่าตรงนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือพี่แบงค์ชยนนท์รักการจนันท์หรือว่า Mister Messenger นั่นเองสวัสดีค่ะพี่แบงค์ค่ะ
สวัสดีครับ
สบายดีไหม
สบายดีครับ
ช่วงนี้สบายมากเลยใช่ไหม
วิววิวนิดนึงครับ
วิววิวนิดนึงนะคะ ออกมาเป็น Mister Messenger เต็มตัวแล้วใช่ไหมคะตอนนี้นะคะก็หลายคนติดตามก็จะเห็นความเคลื่อนไหวของพี่แบงค์นะคะ
ใช่ครับผม
ช่วงที่ผ่านมาก็มีการเปลี่ยนผ่านกันสักเล็กน้อยแต่ว่าที่สังเกตเห็นได้ชัดก็คือมีเวลาที่จะอัปเดตข้อมูลต่างๆมากขึ้นด้วย
อ่าฮะ ใช่
ทำอะไรอยู่คะพี่แบงค์ตอนนี้
ใช่ ก็ช่วงช่วงนี้คือพอไม่มีเงินเดือนก็ต้องหารายได้อย่างอื่น
เออ เออเออ
นะครับเพราะฉะนั้นเงินก้อนส่วนหนึ่งก็ที่ตั้งใจออกออกมาจากงานก็คือเนี่ยทำไอ้เงินก้อนตัวเนี้ย
อืม อืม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 
ที่จะตั้งเป้าไว้ตอนเกษียณได้ทำให้มันดีก็จะมีเวลาตรงนี้มากขึ้นครับ
เออ เออ
อีกส่วนหนึ่งก็ตอนนี้กำลังคิดตั้งบริษัทนะครับครับผมก็กับ
อ๋อ
partner อีกอีกทั้งหมดอ่าตอนนี้มีหนึ่งท่านนะครับก็ชื่อบริษัทชื่อ
อืม
Infinity Global Investors
คืออะไรอ่ะแนวไหนเนี่ย
ก็จะ ก็ทำเป็นบริษัทหลักทรัพย์นายหน้าซื้อขายหน่วยลงทุน
บลน
บลน
อ๋อ
ใช่ครับขายกองทุนได้ทั่วทั้งประเทศ ยี่สิบสาม
ว้าวแต่ตอนนี้อยู่กำลังในช่วงของการ
บลจ ครับผม
set up
อยู่ในช่วงรอกับอากลตให้อนุมัติครับผม
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวถ้ายังไงมีความคืบหน้าจะมาเล่าแจ้งแถลงไขกันอีกทีนึง
ยินดีครับเชิญมาเชิญทีน่ามาเป็นลูกค้า
ขายของกันตรงนี้เลยเหรอคะคุณพี่คะ <laughs> เนาะอ่าได้แต่ว่าใครอยากรู้ก็เดี๋ยวเข้าไปตามพี่แบงค์ได้พี่แบงค์ก็จะมีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะคะแต่ว่า
ครับ
หน้าที่หนึ่งที่พี่แบงค์ไม่ทิ้งเลยแล้วก็ยังทำอยู่ต่อเนื่องแล้วก็อัปเดตได้มากขึ้นด้วยก็คือเรื่องของการให้ข้อมูลเนาะ
ครับผม
ซึ่งทุกสัปดาห์หลังจากนี้พี่แบงค์ก็ยืนยันแล้วว่าเดี๋ยวจะกลับมานะคะเล่าภาพให้ฟังกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับเรื่องราวตลาดเงินตลาดทุนทั่วโลกนะเรากลับมาครึ่งปีหลังกันแล้วเนาะพี่พี่แบงค์เนาะ
ยินดีครับ ครับ ครับ อ่าฮะ
ครึ่งปีหลังเนี่ยจริงๆหลายคนบอกว่าปีนี้ตอนแรกเลยนะคิดว่าแบบเออน่าจะเป็นปีที่ทุกอย่างเริ่มชัดเจนคือเรารู้แล้วแหละว่าอเมริกาจะขึ้นดอกเบี้ย
อือฮึ ครับ
นะในปีนี้ยังไงก็ตามแล้วก็ยุโรปก่อนหน้านี้ถ้าเรามองย้อนกลับไปก็จะคิดว่ามันคงไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่านี้แล้ว
ครับ อือฮึ อ่ามีคิวอี ด้วย
เอามี คิว อี ด้วย
อ่า
ญี่ปุ่นก็ทำ คิว อี
อ่าใช่
มันก็น่าจะเป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งแต่ปรากฏว่าไตรมาสแรกก็แล้วไตรมาสที่สองก็แล้วอุ้ยตายละตลาดบ้านเรารวมถึงตลาดทั่วโลกด้วยไม่เห็นน่ารักเหมือนที่เราตั้งใจไว้เลยอ่ะ
ใช่ แต่แต่จริงๆ return ดีนะครับคือถ้าตามข่าวเนี่ยจะเห็นว่าข่าวแย่ๆบรรยากาศไม่ค่อยดีแต่ถ้าใครถือตั้งแต่ต้นปีมาถึงวันเนี้ย
อืม ค่ะ อ่า
ตลาดต่างประเทศกำไรเกือบหมดเลย
โอ้จริงเหรอ
ใช่ครับ
เออตลาดไหนบ้างยกตัวอย่างให้ฟังหน่อย
อย่างญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ยุโรปก็ขึ้นมาเกิน สิบเปอร์เซ็นต์อเมริกาเห็นแกว่งแกว่งแกว่งเงี้ย
อ่าใช่ใช่
สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์มี
อืม
ตลาดหุ้นจีนอย่างเงี้ยที่ตอนนี้แย่ๆๆๆเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเกิน
เออเออเออ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
โอ้ เออเออเออ
แต่คือประประเด็นมันคือไอ้ตอน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เราไม่ได้ซื้อไงเรามักจะมาซื้อตอนดอยแล้วมันก็ลงพอดี
ใช่ ตอนที่มันสามสิบเปอร์เซ็นต์พอดีแล้วสองสามวันนี้มันลงมา
อ่าใช่
สิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ใช่มันเลยบรรยากาศโดยระยะสั้นมันเลยดูไม่ดีแต่จริงๆภาพรวมครึ่งปีเนี่ยถ้าใครลงทุนตาม
ค่ะ อืม
asset allocation ตามธีมหลักธีมใหญ่เรื่องคิว
อืม อืมอืม
อี เรื่องอะไรพวกนี้
อืมอืมอืม
ได้ผลตอบแทนดีครับ
อืมโอเคเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้ไม่สายมาเริ่มต้นกันใหม่แต่เราต้องเข้าใจอ่านภาพให้ขาดก่อนถูกต้องไหมคะพี่แบงค์ว่าแล้วหลังจากนี้อะไรมันจะเป็นอะไรกันบ้าง
ใช่ครับ ถูกต้อง
เงินเราควรที่ไปอยู่ตรงไหนที่มันยังพอมี upside ทางขึ้นที่เราไปเกาะกระแส
ครับ
ไปกับเขาบ้างให้พี่แบงค์เล่าให้ฟังดีกว่าว่าครึ่งปีหลังตรงนี้เราจะต้องจับตาอะไรบ้างแต่ละอย่างมันจะเป็นไปในทิศทางไหนบ้างคะ
อ่า อย่างแรกเลยคือสัปเดือนที่แล้วเอฟ
อืม
โอ เอ็ม ซี ประชุมใช่ไหมครับ
ใช่
statement ออกมาเนี่ยถ้าวางถ้าวางเทียบกับ statement ครั้งก่อนหน้านี้
อืมอืม
ไม่ได้ต่างกันเลย
อื
แทบไม่ได้ต่างกันแต่ว่ามันมีมันมีบาง
ม อ่าอ่าอ่า
hint บางที่บอกว่าเซตเฟดเนี่ยมีความกังวล
ค่ะ
ว่า เศรษฐกิจหรือว่าเครื่องมือที่เฟดใช้ในการดูเศรษฐกิจบางตัวเนี่ยเริ่มแสดงสัญญาณอ่อนลงนิดหน่อยเพราะฉะนั้นตอนนี้เฟดก็เลยมุมมองออกมาเนี่ยออกอาจจะออกมา
อืม
dovish หรือว่าพิราบนิดนึงคือ
อ่า
ยังไม่อยากรีบขึ้นดอกเบี้ย
อ่าเพราะเขามีการปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี ของสหรัฐด้วย
ใช่แล้วก็ inflation expectation ก็ลดลง
อืมอื
นะครับสองอย่างนี้ทำให้
ม เออแต่หนูมีอะไรถามเพิ่มได้ไหมทำไมทำไมเขาถึงใช้คำว่า
ครับ
dovish ทำไมเขาถึงใช้แบบเชิงสัญลักษณ์ว่าพิราบอ่ะพี่
นั่นน่ะสิไม่รู้ <laughs> ทำไมต้องพิราบทำไมต้องเหยี่ยวนะ
มันมีอะไรอ่ะแบบเอ อ นั่นน่ะสิเออเออเออประหลาดเดี๋ยวต้องไปหามานะ
อืม จริงๆมันเป็นสายทางการเงินของนักเศรษฐศาสตร์คือแบบว่านักเศรษฐศาสตร์สายเหี่ยวก็คือเชื่อว่าการรัดเข็มขัดหรืออะไรเงี้ยมันจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นหมายว่ายิ่งประหยัดยิ่งจะทำให้ฟื้นตัวได้ดี
อืม เออเออ อืม อืม อืมอืมอืม
กับอีกสายหนึ่งคือสายพิราบเนี่ยก็บอกว่าคือยิ่งต้องยิ่งใช้เงินต้องยิ่งจับจ่ายทำให้มีพลวัตของเศรษฐกิจให้มันหมุนไป
อ่า อ่า อ่า
ซึ่งมันเป็นทฤษฎีคนละขั้วไง
อ๋อโอเค
มันก็เลยเป็นสองฝั่งมาสู้กัน
เออเออฝั่งหนึ่งบอกอยากให้กระตุ้นฝั่งหนึ่งบอกอยากให้ประหยัดอ่าแต่ตอนนี้สหรัฐเขาอยู่ในฝั่งที่เป็นพิราบอยู่
อ่าฮะอ่าฮะ จริงๆพิราบมาตลอดตั้งแต่อลันกรีนสแปน
เอาพิราบมาตลอด อืม
ตั้งแต่เบนเบอร์นาเก้เจเน็ตเยเลนก็เป็นมือขวาเบนเบอร์นาเก้ก็พิราบกันมาต่อแต่เป็นพิราบที่ต้องขึ้นดอกเบี้ยแล้วไง
อ่าอ่า อืม อืม อ่าเออ
พิราบที่ต้องใส่หน้ากากเกี่ยว
ไม่ไหวละไม่ไหวละตอนนี้ใช่ไหมอ่ะกลับมาต่อต่อต่อว่าพี่บอกว่าตอนนี้คือโอเคสัญญาณเศรษฐกิจเขายังไม่ค่อยเต็มที่นะถูกต้องไหมแล้วยังไงแล้วเขาจะทำยังไงล่ะในทีนี้
<laughs> ครับผม ครับ ใช่ เพราะฉะนั้นตอนแรกก็คาดการณ์กันว่าเดือนมิถุนายนเนี้ยน่าจะขึ้นดอกเบี้ย
อ่าใช่
ใช่ไหมตลาดเลยผันผวน
อ่า
ปรากฏว่าพอตัวเลขไตรมาสหนึ่งออกมาสงสัยไม่ขึ้นมิถุนาแล้ว
อืมไปกันยา
อ่ะไปกันยา
อืมอืม
พอประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ตอนเดือนมิถุนาสงสัยกันยาไม่ขึ้นแล้ว
อืม เออ
สงสัยจะไปขึ้นธันวา
แล้วจะเลื่อนอีกไหม
ยิ่งเลื่อนยิ่งดีต่อตลาดหุ้นในระยะสั้นเพราะยิ่งเลื่อนมันแปลว่า
อื ม
bond yield จะปรับตัวลด
อืม
bond yield ปรับตัวลดมันแปลว่า risk free asset หรือสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำที่สุดผลตอบแทนยังต่ำอยู่เพราะฉะนั้นคนก็จะไปมองว่าแล้วปันผลจากหุ้นดีไหม
ค่ะ อืมอืม อืมอืม
หุ้นยังมี upside อยู่เปล่าถ้ามีก็จะโยกกลับเข้าหุ้น
อืม อืมโอเคเดี๋ยวต้องอธิบายนิดนึงคือหลายคนถามมาเยอะมากเลยเวลาได้ยินข่าวโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้เรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
สับสนไอ้ตัว bond yield เนี่ย
ครับ
bond yield เนี่ยจริงๆแล้วมันคือไอ้ตัวดอกเบี้ย ของเขาหรือว่าราคาหรือผลตอบแทนของพันธบัตรกันแน่พี่แบงค์อธิบายตรงนี้นิดนึง
yield yield คืออัตราผลตอบแทนอัตราผลตอบแทนเนี่ยรวมสองอย่าง
อ่า อืม
ก็คือดูคูปองที่จ่ายทั้งหมด
อ่าคือดอกเบี้ยที่เขาจ่ายมาสมมติเราลงทุนซื้อพันธบัตรแล้วเราได้รับดอกเบี้ยเป็นรายหกเดือนรายปีหนึ่งอะไรอย่างนี้นี่คือคูปอง
อ่าดอก อือฮึ อ่าฮะอ่า อ่าฮะเอาคูปองเนี่ยมาเขาเรียกว่าทำการคำนวณ
อืม ค่ะ
กับกับเป็น present value เอาทั้งหมดเลยนะคูปองไม่ว่าจ่ายเท่าไหร่แล้วคำนวณกลับมาที่
อืมอืม อืม
present value เขาจะเรียกว่า
อืม
yield
อืม
เพราะฉะนั้นอัตราดอกเบี้ยกับ คำว่า yield อัตราผลตอบแทนไม่เหมือนกันอัตราผลตอบแทนมันคือเป็นเป็น superset
อ่า
ว่าเป็นภาพกว้างของไอตัวดอกเบี้ย
อ่าโอเค
เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเรียกเนี่ยเขาจะไม่เรียกคำว่าดอกเบี้ยเขาเขาอยากดูผลตอบแทนรวมที่พันธบัตรตัวหนึ่งให้กลับมา
อืม อืมอืมโอเค
ครับผม
ซึ่งถ้ายิวเนี่ยต่ำๆแปลว่าราคา
จะสูง
จะสูง
อ่าฮะ
นะนั่นหมายความว่าคือถ้ายิวต่ำตอนนี้แล้วถ้ามันคือใครๆก็บอกว่าอะไรนะภาพมันจะเป็นยังไงถ้ายิวอันนี้ต่ำราคาของพันธบัตรหรือตราสารหนี้จะสูงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ยิวตัวนี้เริ่มปรับตัวขึ้นแปลว่าไอ้ราคาของตราสารต่างๆตราสารหนี้ต่างๆจะลดลง
ปรับตัวขึ้น จะลดลง
อ่าเพราะฉะนั้นมันจะเป็นภาพกลับกันอย่างนี้
อ่าเป็นคล้ายๆเป็นไม้กระดกขึ้นลงสลับกัน
อ่า อ่าซึ่งที่ผ่านมา bond yield อยู่ในระดับที่เรียกว่า
ต่ำมาตลอด
ต่ำมาตลอด
เพราะว่าตัว คิว อี
อืม
ของอเมริกาเนี่ย
อืม
มันเข้ามาซื้อพันตลาดพันธบัตรเป็นหลักก็กดให้
อืม
bond yield นี่ต่ำสาเหตุที่ต้องกดให้
อื ม
bond yield นี่ต่ำเพื่อให้ คน แบบว่าไม่อยากลงทุน
อ่า
ในตราสารหนี้แล้วก็ผู้กู้มีต้นทุนในการกู้ที่ต่ำจะได้เอาออกไปลงทุนไง
อืมอืมอืม อืม อ
เพราะนั้นกดืให้ต่ำๆไว้อันนี้พอเศรษฐกิจดีแล้วก็เลยคิดถึงทางว่าอยากจะขึ้นดอกเบี้ยถ้าอยากจะขึ้นดอกเบี้ยมันแปลว่า
ม อ่า เออ
bond yield
อ่าต้อง
ตัวนี้ต้องค่อยๆขยับขึ้น่
อาโอเคจะได้เข้าใจมากขึ้นนะเวลาที่เราฟังกันเออ
อ่าฮะ
bond yield แล้วอะไรยังไง bond yield ต่ำเป็นประวัติการณ์แล้วยังไงเกี่ยวอะไรกับฉันอะไรอย่างนี้นะคะอ่าพอรู้แบบนี้แล้วว่า
ครับผม
bond yield หลังจากนี้ของตลาดสหรัฐนะกำลังจะค่อยๆปรับตัวขึ้น
อือฮึ ครับ
ผลที่ตามมาคือ fund flow มันจะเริ่ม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 มีการไหลที่เปลี่ยนไป
ประเด็นคือเจเน็ตเยเลนหรือผู้ว่าการทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยทุกคน
ค่ะ
จะพยายามส่งสัญญาณที่ชัดเจน
อืม
ว่าจะขึ้นจะไม่ขึ้นจะทำอะไรนะครับ
อืมอืม
สาเหตุเป็นเพราะว่าการการที่ bond yield ขึ้นไม่ได้แปลว่าไม่ดี
ค่ะ
ถ้าค่อยๆขึ้นไปตลาดจะปรับตัวได้แต่ถ้าอยู่ดีขึ้นพรวดพราดเนี่ยเราคิดดูว่าพอขึ้นสูงๆปุ๊บคนตกใจ
อืม อืมอืม อืม
เคยสมมุติว่าเคยถือพันธบัตรอยู่ได้ผลตอบแทนอยู่ที่ สองจุดสอง
ค่ะ
อยู่ดีมา สองจุดแปดเพิ่งซื้อเมื่อวานนี้
อืม
สองจุดสอง
อ่าเออ
มาวันนี้ สองจุดแปด ฉันทำยังไงดี panic ขาย
อ่า อ่า อ่า
พอไปขายเยอะๆตลาดผันผวนอย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะครับช่วงเดือนพฤษภาช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นช่วงที่
อืม อืม ค่ะ
bond yield มันเป็นช่วงที่ผันผวน
อื
พอมันผันผวนคือทุกคนเลยไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือว่ามันจะลง
ม ค่ะ
มันเลยเป็นผลไม่ดีต่อตลาดในภาพรวมเท่าไหร่
อืม อืมอืมอืม
อันนี้คือต้องบอกไว้ก่อนว่า bond yield ขึ้นไม่ได้แปลว่าไม่ดี แต่เพราะว่ามันขึ้นโดยที่รุนแรงเกินไปหรือลดลงรวดเร็วเกินไป
อ่ะ อ่าอ่า อ่า
อันนี้ถึงไม่ดี
คือเหนือความคาดหมายคือควบคุมไม่ได้เราคาดการณ์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่เพราะ ใช่ครับ เพราะจริงๆแล้วอัตราเงินกู้สมมุตินะทีหน้ากู้เงินซื้อบ้านที่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม อืมอืม
หนึ่งเพิ่มมาสองถึงแม้มันดูร้อยเปอร์เซ็นต์แต่หนึ่งมันมาแค่สองอ่ะมันไม่ได้มีผลกับบริษัทประกอบการที่ไปก่อนก่อหนี้หรือว่าไป
อืม ค่ะ อ่าอ่า
leverage ในการกู้เงินมาเยอะมากขนาดนั้นหรอก
อืมอืม อืม
จนอัตราดอกเบี้ยที่มันสูงมากจนเกินไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันถึงจะค่อยมา concern กันว่าเศรษฐกิจอยู่ได้ไหมแต่ผมว่า
อืม
ช่วงแรกๆตอนนี้ที่ตลาดมันกังวลมันเป็นกังวลเรื่อง timing ของการที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยมากกว่าคือ
อืม
ทุกคนไม่รู้ว่าตกลงมันจะขึ้นกันตอนไหนนะครับตลาดมันเลยแบบเก็งกำไรกันไปมั่วไปหมด
อืมโอเค อ่ะงั้นตอนเนี้ยงั้นช่วงเวลาที่ช่วงเนี้ยมันก็คือช่วงของการเก็งกำไรแบบสับสนวุ่นวายเล็กน้อยนะแต่ถ้าเรามองข้ามช็อตไป
ครับ
สำหรับใครที่จะวางแผนลงทุนไอ้ตอนสถานการณ์ที่บอกว่าอ่ะถ้าตอนนี้พี่แบงค์บอกว่าเฟดน่าจะขึ้นดอกเบี้ยแหละแต่ว่าเลื่อนออกไปเป็นธันวาเนี่ยนะคะเราทำยังไงดีอะ
ครับ เฟดถ้าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยจริงก็เงินที่เคยอยู่ในดอลลาร์
อืม
คือกู้เป็นสกุลดอลลาร์แล้วออกไปลงทุนในตลาดต่างประเทศที่เราเรียกว่า
ค่ะ
dollar carry trade นะครับ
อืม
พวกนี้ถ้าเมื่อไหร่ขึ้นดอกเบี้ย
อืม
พอ mark to market ขึ้นดอกเบี้ยราคาจะลงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขารู้แน่ๆว่าอนาคตราคาตราสารหนี้จะลงเขาจะขาย
ใช่ อืม อื
ถูกไหม
มคือออกจากตลาดบอลก่อน
เพราะฉะนั้นตลาดบอนด์ได้รับผลกระทบ
แน่นอน
อย่างแรกตลาดพันธบัตรเนี่ยโดนแน่ๆงั้นใครอยู่พันธบัตรในอเมริกาตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แม้แต่กองพิมโก้
อืมอืม อืม ค่ะ
กองพิมโก้กองที่เคยขนาดกองทุนใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้
อืมอืมอืม
ก็ปรับสัดส่วนขนาดพันธบัตร ยู เอส Treasury ครับ
ค่ะ
เคยมี หกสิบห้า
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือแค่
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็เป็นเพราะเรื่องนี้ก็คือหลีกเลี่ยงพันธบัตรเพราะฉะนั้นใครจะลงทุนตลาดพันธบัตรถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่ตลาดพันธบัตรทั้งโลกกระทบหมด
อืม อืมอืมอืม อ
อันนี้ก็ต้อง
ืม
มันกลายเป็นว่าถึงแม้เสี่ยงต่ำแต่ก็อยู่พันธบัตรไม่ได้
ค่ะ อาอ้าวแล้วจะไปไหนดีอะคะอย่างงี้
อ่า ก็ต้องบังคับให้เสี่ยงสูงขึ้น
อืม
นะครับ
อืม
คราวนี้ที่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 ผมมองว่าครึ่งปีหลังน่ายังน่าจะยังดีอยู่
ค่ะ
ก็มองเหมือนครึ่งปีแรกก็คือที่ที่มี
อืม
คิว อี
อืมยุโรป
ที่ที่มี คิว อีก็มียุโรปกับ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
อื
นะครับ
ม
สองที่นี้ก็ถ้าจะไปเศรษฐกิจเขาจะดีขึ้นแน่ๆถ้ายังมี
ค่ะ
คิว อี แต่ว่า
อืม
ผลของ คิว อี คือทำให้ค่าเงินทั้งยุโรปและยูโรอ่าทั้งเงินเยนจะ
อืม อืมอ่อนค่าอืม
อ่อนค่าเพราะฉะนั้นถ้าจะไปลงทุนในในหุ้นหรือว่า
อาอ้อๆ
กองทุนที่ไปลงทุนในที่นั่นน่ะ
อ้อ
ก็ไม่ควรจะไปลงแบบไม่ hedge หรือว่าไม่ป้องกันความเสี่ยง
อืม อ้อ
เพราะฉะนั้นกำไรตลาดหุ้นไปขาดทุนค่าเงินเจ้ากันไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้น
อาอาๆๆ
ถ้าจะเลือกไปลงกองทุนก็
ต้อง fully hedge
fully hedge หรือป้องกันความเสี่ยงทั้งจำนวน
natural hedge ไม่พอเหรอ คือบางกองส่วนใหญ่เขาใช้วิธีนี้เนาะ คือเหมือนแบบป้องกันบางส่วนอะไรอย่างนี้
ก็ จาก track performance แล้วไม่พอเพราะว่า ค่าเงินดอลลาร์แข็งเร็ว
อืม
เยนกับยูโรก็จะอ่อนเร็วพออ่อนเร็วเนี่ย
อืม
natural hedge บางช่วงมันจะจังหวะมันจะไม่พอ มันก็จะโดนขาดทุน
อืม
เอฟ เอ็กซ์ ได้เหมือนกันนะครับ
อืมโอเค เพราะฉะนั้นใครที่วางแผนครึ่งปีหลังอีกหกเดือนหลังจากนี้จะไปลงทุนอะไรดี ตลาดหุ้นยังเป็นที่น่าสนใจอยู่
ครับ
เพราะว่าเราเห็นทิศทางว่าเงินมันจะไหลออกจากตลาดพันธบัตรหรือตลาดตราสารหนี้
ครับ
มันก็ต้องไหลไปหาสิ่งที่มีผลตอบแทนที่ดีกว่า
ครับ
ตลาดหุ้นแต่หุ้นที่ไหนล่ะก็หุ้นที่มี คิว อี
อ่าฮะ
ยุโรปกับญี่ปุ่น
ถูกต้อง
แต่ถ้าใครจะเลือกลงทุนกองทุนต่างประเทศหรือ เอฟ ไอ เอฟ ตอนนี้ตอนนี้เยอะมากเลยนะต้องยอมรับเลยเนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็หาข้อมูลดีๆนิดนึงละกัน
ครับ
นะคะ เพราะว่าแต่ละกองก็จะมีแนวนโยบายการลงทุนที่แตกต่างกันไป แล้วก็อย่าลืมว่าให้เลือกที่แบบ fully hedge ก็คือป้องกันอัตราแลกป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนแบบเต็มอัตราเลย
อือฮึ อ่าฮะ
ก็จะได้แบบล็อกไอ้ตัวผลตอบแทนตรงนั้นไว้ ถูกต้องไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่บอกว่าอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติม
ใช่ถูกต้อง
หรือว่าเอ๊ะสับสนไม่รู้จะทำยังไงดีก็เข้าไปถามพี่แบงค์ได้ในแฟนเพจ
ยินดีครับ
ที่แฟนเพจสินธร S I N T H O R N ที่ช่อง Search ได้เลยนะคะ หรือว่าเข้าไปร่วมพูดคุยกับพี่แบงค์ได้ใน ไลน์ Official Account นะคะ Mister Messenger M R M E S S E N G E R ค่ะ Search ในช่อง Add Friend นะคะ ก็จะได้ร่วมพูดคุยติดตามข้อมูลได้ แต่ว่าสำหรับใครก็ตามที่บอกว่าอยากจะติดตามแบบรายละเอียดแบบนี้เนี่ยนะคะ พี่แบงค์ก็จะมาอยู่กับเราทุกสัปดาห์แบบนี้เป็นประจำหลังจากนี้นะคะ ทุกวันพุธในช่วงของ Mister Messenger View นั่นเอง แต่ว่าวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ ทั้งพี่แบงค์ทีน่าและทีมงานลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ